สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ห่างหายไปนานสำหรับคลิปรีวิวสินค้า คลิปนี้พี่นำ belt bag จากแบรนด์ Tory มาฝากกันค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบ belt bag มาก เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูล หรืออยากถามเกี่ยวกับ การใช้งานของ belt bag สามารถสอบถามพี่ได้ค่ะ เป็นกูรูคนหนึ่งสำหรับ belt bag รุ่นนี้มีด้วยกัน2สีนะคะ คือสีดำแล้วก็สีกลม หรือถ้าบ้านเราก็อาจจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่ามันก็จะเข้มไปอีกระดับหนึ่ง เลยใช้เรียกกันว่าเป็นสีกลม ขนาด ของรุ่นนี้อยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ 14 นิ้ว กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้โทรศัพท์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ไม่มีปัญหาเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่ง material ในการ ผลิต belt bag รุ่นนี้เป็นไนลอน น้ำหนักเบามาอันดับหนึ่งเลยค่ะ เรื่องน้ำหนักเป็นส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนที่ซื้อกระเป๋าต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกเลย ไนลอนเบาทนทาน ใช้งานได้ดี สาย ยาว เหมาะ ใช้กับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย มี2ซิปนะคะ ซิปหน้าและก็ซิปบน ตรงซิป มีตัวช่วยจับ เห็นไหมคะ Tory ออกแบบและ คำนึงถึงการใช้งาน ให้กับผู้ใช้เป็นหลักเลย ถูกใจชอบใจอยากได้รุ่นนี้สอบถามข้อมูลได้นะคะ กระเป๋าจาก USA ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบ แล้วเราจะไม่ผิดหวัง เพียงแนะนำนะคะสำหรับสาวๆที่อยากได้กระเป๋า belt bag สักใบหนึ่งรุ่นนี้ค่ะ ราคาจับต้องได้เป็นงานช็อปเลยนะคะ ไม่ใช่งาน outlet ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ อย่าลืมค่ะ กระเป๋าจาก USA แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าพี่นำสินค้าตัวไหนมารีวิวมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้ได้ดูได้เห็นกันอีก ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ